สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถนะคะ สิบเอ็ด ที่นั่งค่ะมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้ค่ะลูกค้า Toyota Majesty สองจุดแปด Premium นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ มาในราคาพิเศษนะคะ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวหยกจะพาไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะ สำหรับคันนี้ลูกค้าได้เป็นตัวรถสีขาวนะคะ กับรุ่นพรีเมียมนะคะ ตัวรองท็อปนะคะอ่าตัวนี้นะคะลูกค้าดีไซน์กระจังหน้าเขาเป็นแบบโครเมียมนะ ตัดเป็นซี่ๆนะคะ แล้วก็มีตัดกับตัว โลโก้โตโยต้าแบบนี้นะ แล้วก็รวมไปถึงนะคะเขามีกล้องให้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้ารถหรือว่าด้านข้างนะคะ แล้วก็หลังรถนะคะ ลูกค้า ตัวไฟหน้าเขานะคะก็จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี Daytime Running Light นะคะ มีระบบตัดแสง High Beam นะคะ แล้วก็ มาคู่กับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ให้รอบคันเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ก็เป็นรถสุดหรู สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ กับ Toyota Majesty เนาะ เชื้อเพลิงเขาเป็นเบนซินนะคะ ตัวยางลูกค้าได้ยางใหม่เลยปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับแม็กอลอยนะคะ เดิมๆขอบ สิบเจ็ด ออกโรงงานนะ ตัวกระจกเขาก็จะมีไฟเลี้ยวในตัวนะคะ แล้วก็มีตัวกล้องให้ด้านข้างแบบนี้ให้ด้วยนะคะ อ่า ที่จะเปิดเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้มี smart keyless เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะคะ นี่นะคะสำหรับภายในเขานะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะ ตัวกระจกเป็นออโต้สองบานนะคะ central lock มีมาให้เนาะ มีตัวเปิดปิดประตูซ้ายขวานะคะ ลูกค้า power door นะ ตัวนี้เป็นประตูสไลด์ซ้ายขวาออโต้นะคะ ไฟฟ้าออกโรงงานนะ ทางด้านพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ ด้านบนคาดลายไม้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เพิ่มเสียงได้ค่ะ ลดเสียงได้ รับสายวางสายได้ และสามารถสั่งการ ได้ด้วยเสียงนั่นเองนะคะ ใต้พวงมาลัยเขามี cruise cruise control ให้นะคะ แล้วก็ตัวเรือนไมล์นะคะ ลูกค้าคันนี้อยู่ที่ เก้าหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา parking sensor รอบคันนะคะ ตัวไฟห้องโดยสารสามารถปรับสีได้นะคะ แล้วก็ทางด้านของตัวหน้าจอนะคะ ลูกค้าก็เดิมๆออกโรงงานนะคะ ตัวระบบแอร์เป็นแบบออโต้นะคะ มีการลื่นไถลการลื่นสะบัดให้นะคะ แล้วก็ตัวเกียร์เขาเป็นออโต้นะคะ ลูกค้า ออปชั่นครบๆแบบนี้นะคะ ลูกค้า แล้วก็ตัวรถนะคะ สิบเอ็ด ที่นั่งแบบนี้แต่ราคานะคะ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ด้านหน้าเขาสามารถนะคะนั่งได้ สาม ที่นั่งด้วยกันนะคะ ลูกค้ามีตรงเบาะกลางให้ด้วยนะคะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ เป็นรุ่นพรีเมียมนะคะ มีให้เลือกทั้งสีขาวและสีดำนะคะ ราคาเดียวนะคะ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ตัวหัวเบาะเขาเป็นมิกกี้เมาส์นะคะสำหรับเบาะคู่หน้านะคะ คู่นี้คือสามารถปรับไฟฟ้าได้และสามารถนวดไฟฟ้าได้ค่ะ ลูกค้าคือหรูหรามากๆนะคะ ตัวนี้ออกโรงงานด้วยนะคะ สวยมากๆนะคะ ก็ ลูกค้าท่านใดหาอยู่นะ มาที่นี่เลยนะคะ ครบจบนะคะ มีให้เลือกทั้งสีขาวและสีดำนะ ด้านหลังเขามี parking sensor ให้สี่ตัวนะคะ แล้วก็มี กล้องมองหลังให้นะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าเดิมๆเขาจะเป็น manual ออกโรงงานนะคะ ลูกค้าสามารถไปเสริมเป็นไฟฟ้าก็ได้ หรือจะใช้แบบ manual ก็ได้นะคะ เพดานไม่มีรอยขีดข่วนนะคะสะอาดสะอ้านเนาะ นะคะลูกลูกค้าท่านใดหาอยู่นะแวะมาได้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ เราก็ มีบริการไฟแนนซ์นะคะ ให้ทั่วไทยเนาะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เช่นกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ นี่นะคะ ตัวเบาะเขาคือหรูหราแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า สิบเอ็ด ที่นั่งด้วยกันนะคะ กว้างมากๆนะคะ ภายในลูกค้าได้เป็นเครื่อง สองจุดแปด นะคะ ดีเซลนะคะ แล้วก็เป็นออโต้แบบนี้ใช้งานง่ายแน่นอนนะคะ มีบันไดข้างให้นะคะสำหรับ ผู้สูงอายุนะคะ ตัวนี้คือหายห่วงเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถนัดดูรถหน้างานได้ค่ะ หรือสอบถาม รายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ โทรสายโดยตรงไม่ผ่านนายหน้านะคะ โทร ศูนย์หกห้า ค่ะ ห้าสี่เก้า ห้าสองเก้าหก ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดตัวรถไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ